สวัสดีครับ ผมช่างบาสจากเพจขอแค่มีปลั๊กนะครับ วันนี้ผมจะมารื้อตัว WILLEN สอง ให้ดูกันนะครับ WILLEN สอง นะครับ อันดับแรกเราก็งัดยางออกได้เลยครับ งัดรอบๆและยางเขาจะรัดแบบใหม่นะครับ ก็คือจะมีการหุ้มขอบนิดนึง เพราะฉะนั้นเวลาดึงจะออกยากกว่าเดิมหน่อย แล้วก็ดันออกด้านหลังได้เลย แล้วก็งัดด้านข้างขึ้นนะครับ ต้องหาเหล็กอะไรแบนๆนะครับ ถ้าเป็น WILLEN หนึ่งครับ จะมีสี่ด้าน แต่พอมาเป็นตัว WILLEN สองครับ มีแค่สองด้าน แต่ก็ปกติเป็น WILLEN หนึ่งก็งัดแค่สองด้านนะครับ ถึงแม้เขาจะมีมาให้ มาให้มากกว่านะครับ อันนี้ผมพูดไปด้วยแล้วก็งัดไปด้วยผ่านกล้องอาจจะบางทีไม่ค่อยถนัดนะครับ ภาพมันจะหลอกๆตานิดนึง เพราะตอนนี้ผมต้องดูผ่านหน้าจอมือถือ อันนี้เป็นดอก อันนี้เป็น passive นะครับ ที่ต้องระวังเลยคืออันนี้นะครับ ระวังหาย เพราะฉะนั้นเอาเก็บไว้เลย เดี๋ยวหาย แล้วก็ถอดเป็นน็อตหัวแฉกนะครับ แฉกเล็ก ก็ค่อยๆไขไปครับ นี่ก็ดูไว้เป็นแนวทางก็ได้ครับ ออกมาใหม่อาจจะยังไม่ได้มีใครต้องแกะต้องอะไรหรอกครับ แต่ว่าอนาคตเผื่อต้องเปลี่ยนดอกเปลี่ยนแบตอย่างนี้ครับ สามารถทำเองได้ครับรุ่นนี้ ดอกก็เปลี่ยนได้ แบตก็เปลี่ยนได้นะครับ แต่ตอนนี้ดอกกับแบตยังไม่มีราคานะครับ อันนี้ด้านหลัง นี่เป็นดอกลำโพง เดี๋ยวผมไปหยิบตัว WILLEN หนึ่งมาดูเหมือนดอกลำโพงจะเบอร์เดียวกัน ปรากฏดูแล้วไม่ใช่นะครับ เป็นคนละเบอร์นะครับ เป็นเบอร์ใกล้เคียงกันนะครับ ตัวนี้เป็น ตัวนี้จะเป็น อยู่ตรงนี้นะครับ เลขเลขเบอร์ A นะครับ เอ เอส ดี เอฟ แอล หนึ่งศูนย์ศูนย์สอง ศูนย์สี่ศูนย์หนึ่ง นะครับ แต่ part number ตัวนี้จะเป็น A เอส ดี เอฟ แอล นะครับ แต่เป็น แต่จะเป็น หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับ หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ แต่เป็น ศูนย์สี่ศูนย์หนึ่ง เหมือนกันนะครับ ก็คือน่าจะอยู่ในซีรีส์เดียวกันครับ แต่ว่าถ้าสังเกตดีๆนะครับ แม่เหล็กก็จะหนากว่า แม่เหล็กจะหนากว่าหน่อย เดี๋ยวผมหาที่วัดมาวัดเลย ตอนแรกผมคิดว่าเป็นดอกเดียวกันซะอีก แต่พอเอาเข้าจริงแล้วไม่ใช่ อืมเวอร์เนียมันไม่ค่อยจะดีคร่าวๆแล้วกันนะครับ ถึงขอบเหล็กล่าง สิบเอ็ด ประมาณ สิบเอ็ดจุดสาม มิลนะครับ อันนี้ประมาณ เก้าจุดแปด มิลนะครับ ประมาณ หนึ่งจุดห้า มิลนะครับ ต่างกัน เรามาแกะต่อ ต่อไปมาดูแบต แบตนี้ก็จะเป็นแบบ ถ้าดูตรงนี้ครับ จะมี เขาจะมีตัวหนังสือเขียนไว้นะครับ B บวก เอส ดี เอ เอส ซี แอล B ลบ หมายความว่าแบตเตอรี่ตัวนี้ครับ ไม่ใช่แบตเตอรี่ธรรมดาแล้ว แต่ข้างในมีชิป control นะครับ ตัว เอส ดี เอ กับ เอส ซี แอล นี่เราเรียกสัญญาณควบคุมนี้ว่า ไอ สแควร์ ซี นะครับ ไอ สแควร์ ซี ซึ่งเป็น standard protocol ที่ใช้มา สิบ น่าจะ สิบ กว่าปีแล้วครับ ซึ่งโปรโตคอลนี้ดีตรงที่ว่าสามารถต่ออุปกรณ์ได้หลาย ๆ ตัวนะครับ โดยใช้ลายสัญญาณควบคุมสอง สองเส้นนะครับ เดี๋ยวไว้อนาคตผมจะมาแนะนำวิธีการวัดว่า เอส ดี เอ เอส ซี แอล ตัวนี้ทำงานยังไงนะครับ จริง ๆ แล้วโปรโตคอลนี้ไม่ได้เป็นโปรโตคอลที่ซับซ้อนอะไรนะครับ เดี๋ยวมาถอดดูบอร์ดกัน เห็นแล้วว่าดอกเป็นคนละตัว เราต้องถอดด้านบนก่อนนะครับ เพราะว่าตรงนี้จะมีเป็น บี ทู บี ล็อกอยู่นะครับ บี ทู บี ก็คือ board to board นะครับ board to board เราจะเรียกว่า บี ทู บี นะครับ เป็น connector ที่เป็น structure ที่ค่อนข้างนานและ แต่ว่ายังนิยมใช้อยู่ เพราะว่ามันใช้งานได้ง่ายครับสำหรับ บี ทู บี นะครับ นี่ก็มีไมค์อยู่ข้างบน เดี๋ยวผมแกะให้ดูข้างในเลย ถอดออกมาเลย นี่นะครับ ก็มีไมค์ มีไมค์ แอล อี ดี สวิตช์ อ่า เป็นแท็กสวิตช์ธรรมดานะครับ แท็กสวิตช์มาตรฐานอันนี้ ใช้มาหลายปีมากแบบนี้ครับ ทนทานครับ มีอยู่ในนิวตระกูล Newport ก็ใช้แบบนี้ จริงๆ ก็คือ EMBERTON หนึ่งก็ใช้ตัวนี้แหละครับ ที่อยู่ตรงสวิตช์บลูทูธนะครับ ใส่กลับ น็อตเล็กต้องอาศัยมือช่วยนิดหนึ่ง ถ้าใช้เครื่องขันอย่างเดียวเดี๋ยวจะรูดนะครับ ต่อไปมาถอด port charge มาถอดบอร์ดด้านใน Structure เขาก็ไม่ได้เปลี่ยนไปจากเดิมเท่าไหร่นะครับ วิธีการระบายความร้อนก็เป็น Heat Sink เหมือนเดิม แปะอยู่ด้านหน้า แต่ว่าจะเพิ่มครีบระบายความร้อนมา Heat Sink ก็คือตัวที่เป็นสีเงาๆนะครับ เรียกก็เป็น Heat Sink นะครับ เดี๋ยวผมไปหยิบบอร์ด WILLEN หนึ่งมาแป๊บนึงครับ มาแล้วครับ อันนี้เป็นบอร์ด WILLEN หนึ่งนะครับ ก็การจัดเรียงก็ตำแหน่งก็คล้ายๆเดิมนะครับ Structure คล้ายๆกันนะครับ อันนี้ไม่ค่อยแตกต่างจากไม่เหมือนตัว EMBERTON สองนะครับ กับ EMBERTON สาม อันนี้นะครับ ก็จะเปลี่ยนโมดูลใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นโมดูลบลูทูธ ห้าจุดหนึ่ง อันเดิมนะครับ มาใช้ตัวนี้แทนเป็น ห้าจุดสาม นะครับ ลักษณะจะคล้ายๆที่อยู่ในตัว Woburn สาม นะครับ เดี๋ยวผมหยิบบอร์ด Woburn สาม ให้ดูด้วย อันนี้นะครับ เป็นของ Woburn สาม ก็เป็นบลูทูธ ห้าจุดสาม นะครับ ก็จะมีชิปขยายไม่แน่ใจว่าเป็นตัวเดิมไหม ห้าแปดสองห้า พี มาดูตัวเดิมกัน ห้าแปดสองห้า แต่ P หรือเปล่านี่แหละครับ เดี๋ยวผมไปส่องแป๊บหนึ่ง อันนี้ผมทำความสะอาดมาแล้ว ห้าแปดสองห้า พี นะครับ ตัวเดียวกันนะครับสำหรับชิป class D นะครับ แต่ว่าอย่าลืมว่าชิป class D ถึงแม้จะเป็นตัวเดียวกันนะครับ แต่ว่าการจัดวงจรเป็นคนละเป็นคนละตัวนะครับ รู้ได้ยังไงว่าจัดวงจรคนละตัว ดู inductor ก็ได้ครับ inductor เป็นคนละค่า อันนี้เป็น หนึ่งร้อย ตัวนี้คือ หนึ่งศูนย์ศูนย์ อ่านว่า สิบ ไมโครเฮนรี่นะครับ พอมาเป็น สี่ อาร์ เจ็ด ตัวนี้ R แปลงเป็นจุดนะครับ ก็คือ สี่จุดเจ็ด ไมโครเฮนรี่นะครับ แต่ส่วนอื่นๆก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างจากเดิมมากครับ เป็นแพลตฟอร์มคล้ายๆเดิมนะครับ แต่ใส่แทนกันไม่ได้นะครับ อันนี้ข้างในครับก็มีสายอากาศนะครับ สายอากาศ เมื่อกี้แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์นะครับ แต่จะมีชิปควบคุมอยู่ในแบตเตอรี่อันนี้ก็จะดีกว่าเดิมนะครับ ก็จะช่วยหลายอย่างเลย ช่วยเรื่องไม่ต้องกลัวแบตเตอรี่จะหมดเกลี้ยงนะครับ เพราะสามารถที่จะจัดการได้ จัดการเรื่องอุณหภูมิได้ อันเดิมคือเช็คได้ว่าอุณหภูมิเป็นยังไง แต่ว่าไม่สามารถที่จะแปรผันการชาร์จตามอุณหภูมิได้นะครับ ตัวนี้ผมคิดว่าสามารถทำได้ เพราะว่าเราเพิ่มชิปตัวนี้เข้ามาแล้วก็เขาก็น่าจะให้จุดประสงค์เพื่อที่จะสิ่งนี้แหละครับ การแปรผันการชาร์จเนี่ยครับตามอุณหภูมิด้วยส่วนหนึ่ง แล้วก็พอร์ตชาร์จจะเป็นเหมือนเดิมนะครับ คือตัว พี ซี บี Control ตัวนี้อาจจะแตกต่างแต่ว่าตัวพอร์ตนะครับ ผมคิดว่าพอร์ตเดิมนะครับ อันนี้ก็มีเพิ่ม ไอ ซี ควบคุมเล็กน้อยมานิดหน่อยนะครับ ถ้าผมดูจากเบอร์นะครับ น่าจะเป็น Zener Diode นะครับ Zener Diode เพราะว่า ไอ ซี ตัวนี้ครับ มันค่อนข้างอ่อนไหวต่อแรงดันเกินนะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบกันเอาลืมใส่ที่กด อันนี้ โอเค ลงล็อก ตอนเสียบ บี ทู บี ต้องระวังนะครับ อย่าให้ขามันเลื่อมกันนะครับ เลื่อมกันหมายถึงว่าไม่ตรงกันนะครับ เวลากดเราจะคดครับ เรายังไม่ต้องใส่น็อตครับ เดี๋ยวเราใส่แบตลองก่อนว่าเราทำแล้วเราเปิดติดหรือเปล่า ไม่ใช่หรือแล้วหรือพัง โอเค ติดปกติก็ปิด ประกอบต่อ ก็ด้านในนี้ครบแล้วนะครับ สายต้องมาทางนี้นะครับ ไม่ลืมอะไร ก็ล็อกน็อตด้านบน ผิดทาง ต่อไปก็ครอบฝา พาสซีฟเขาจะอยู่ตรงกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมดูเรื่องยางนะครับ ยางสีขาวนะครับ อย่าให้ปิ้นนะครับ ให้อยู่ในร่องปกตินะครับ ตัวนี้เขาจะ improve ปัญหาเรื่องการขันน็อตแล้วไปชนแบตนะครับ ถ้าเป็นตัวเดิมอะครับ แบตจะอยู่ตรงนี้ แล้วจะมีน็อตตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ จะชอบไปชนกับแบตครับ เขาเลยย้ายมาไว้ด้านนอกนะครับ ทั้งสองฝั่ง อันนี้ผมเดานะครับ ว่าย้ายเพราะเหตุผลนี้ จริงๆอาจจะย้ายเพราะเหตุผลอื่น สรุปดอกลำโพงใหญ่ขึ้น แม่เหล็กหนาขึ้นนะครับ ไม่ใช่ใหญ่ขึ้น แม่เหล็กหนาขึ้น ก็น่าจะเป็น หนึ่งจุดที่ทำให้ ช่วยให้เพิ่มกำลังขับเบสออกมาได้ ชัดเจนขึ้นกว่าตัว Willen หนึ่งนะครับ ตัวนี้ยังได้รื้ออีกหลายรอบอยู่ครับ อันนี้ ประกอบเสร็จแล้วกดดูนิดนึง กด passive ดอกต้องเด้งนะครับ เพื่อที่ จะดูว่าไม่ได้มีอะไร อันนี้ก็ใส่กลับที่เดิม พอต้องมาค้ำกับฝาหน้า ถ้าจะให้ดีครับ ตอนที่เรางัดนะครับไอ้ตัวนี้มันจะง้างออก มือบีบเข้าไปนิดนึง ไม่ได้แข็งมากหรอกครับ มือบีบได้อยู่ครับ เพื่อที่จะได้ล็อกแน่นๆครับ เข้าที่แล้ว ก็ใส่ให้ตรง ใส่จากด้านหลังมา ให้ตรงก็เล็งแบตก่อนครับ เล็งไฟแบตก่อน นี่ครับ อันนี้ไม่ตรงเยื้องไปหนึ่งหลอด อันนี้ตรงแล้ว เดี๋ยวอีกหน่อยรื้อบ่อยๆก็ชำนาญครับ อันนี้เพิ่งรื้อครั้งที่สอง ลองเปิดอีกที่ ลองเสียบสายชาร์จ ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับสำหรับการ ถอดประกอบ WILLEN สอง นะครับ อนาคตอาจจะมีเทคนิคที่ดีกว่านี้นะครับ อันนี้ยังเป็นจุดเริ่มต้นอยู่ แต่ถือว่าเป็นการอ้างอิงได้นะครับผม วันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ ผมช่างบาส สวัสดีครับ